กระบวนการทำงานให้เป็นดิจิทัล อย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนครับ ยกตัวอย่างข้อมูล ESG ถ้าบริษัทจดทะเบียนไปทำกิจกรรม ESG แล้วต้องมารายพอร์ตต้อง มารายงานอะไรต่างๆ แบบเป็น manual ข้อมูลต่างๆ เข้ามาไม่เป็น machine readable ทุกอย่างไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นการทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเป็นดิจิทัลจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ตอนนี้นะครับที่ตลาดหลักทรัพย์พยายามทำนะครับ ก็คือปรับปรุงบริการ ที่เราให้กับบริษัทจดทะเบียนให้เป็น end to end process ที่เป็นดิจิทัล ตั้งแต่เข้ามาจดทะเบียน รายงานข้อมูล รับข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ทำเรื่องเกี่ยวกับ investor relationship ทำเรื่อง corporate action ทุกอย่างเราพยายามให้เป็นดิจิทัลทั้งหมด อย่างยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้ปิดสมุดบัญชีเนี่ยทำได้ทุกวันนะครับ ถ้าใครอยากปิดสมุดบัญชี บริษัทเนี่ยสามารถปิดได้ทุกวันเลยนะครับ อยากรู้ใครบ้างเป็นผู้ถือหุ้นดูได้ทุกวัน เพราะทุกอย่างเนี่ยเป็น digital process หมดแล้วนะครับ การใช้ระบบดิจิทัลในกระบวนการทางธุรกิจอย่างที่ผมได้เรียนครับ เรื่องเกี่ยวกับการจ่าย dividend ให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ การ onboarding การเปิดบัญชี การทำ KYC การทำ suitability การทำ signature document การขายสแตมป์อิเล็กทรอนิกส์ การทำ proxy voting การทำ e-meeting ตลาดหลักทรัพย์ให้บริการเรื่องพวกนี้หมดเลย อยากจะเรียนนะครับ เราไม่ได้อยากเป็น monopoly แต่เราเชื่อว่าถ้าเราทำเนี่ยมันจะทำให้มีการแข่งขัน ทำให้ราคาในการให้บริการเนี่ยมันไม่สูงเกินไป เพราะว่ามันมีผู้เล่นไม่พอ อย่างยกตัวอย่างนะครับเรื่อง e-meeting เนี่ยถามเลยว่าตลาดอยากทำไหม ที่จริงเราเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่ามันต้องจัด e-meeting แล้วมันจะ bunching up ในช่วงไม่กี่วัน แต่เราต้องให้บริการเพราะว่าเรามองเลยครับว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะมีบริษัทที่ให้บริการเนี่ยน้อย และทำให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีต้นทุนที่สูง เราจึง พยายามให้บริการในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ การเพิ่มช่องทางดิจิทัล ในการให้เข้าถึงบริษัทจดทะเบียนของนักลงทุนนะครับ Digital Roadshow e-learning Platform Digital Opp Day EAGM Thailand Focus ทราบไหมครับ Thailand Focus เมื่อสัก 4-5 ปีก่อนก่อนที่เราจะทำดิจิทัลเป็นอยู่ใน YouTube หรืออยู่ใน Facebook เนี่ยมีคนเข้าร่วมงานประมาณปีละสักอย่างเก่งก็คือ 500 ถึง 1,000 คน ปีนี้ลองเดาครับ เรามีผู้เข้าชมกี่คน 76,000 คน แบบอันนี้ครับคือสิ่งที่เราแสดงเราพบเลยครับว่าการใช้เรื่องเกี่ยวกับ ดิจิทัล โรดโชว์หรือการที่เราใช้เป็นFacebook หรือ YouTube เนี่ยได้ประโยชน์มากเลย reaching ของเราเนี่ยออกไปมากขึ้น ซึ่งในอนาคตนี่คือสิ่งเลยที่เรามองต่อว่าเอ๊ะเราจะ utilize ไอ้การเข้าถึงนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศให้มากขึ้นแบบนี้ได้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ